排山岳，得辟云雷。
โอ้โห ดูกี่ครั้งก็อลังการงานสร้างนะคะ ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเกม HoK League of King King of Glory ROV จีน HOK แล้วนะคะจะเรียกนะคะ ตอนนี้นะคะเป็น skin ปีกระต่ายนะคะ เอาอย่าเพิ่งชวนดิเพื่อน เป็น skin ปีกระต่ายนะคะ ของตัวนักดาบดวงดาวนะคะ หรือชื่อว่าเย้าปะ ใช่ปะจำไม่ได้นะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะมาทดสอบ ลองเล่น skin นะคะเหมือนเดิมนะจ๊ะปะลองลาดีกว่านะคะปะละ เอาละค่ะมาแล้วนะจ๊ะกับตัวเย้ามันชื่อเย้าหรือเปล่า ถ้าคุณอยากรู้นะคะสำหรับเกมนี้ว่าตัวไหนชื่ออะไรนะคะอุ๊ยนั่งเหยียบอะไรอะขี่อะไรอะ ขี่ดาบแล้วโอ้ยเหยียบดาบเล่นละก็กดบวกตรงนี้นะคะแล้วก็กดที่ตัวละครตัวนั้นค่ะ
保护我方。要。
เย้าเห็นไหมว่าชื่อเย้าแล้วล่ะ
别人靠运气，
นะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
本人靠实力。
เริ่มจากตีธรรมดาก่อนนะไอ้จุดๆนี้ก็คือ ulti นะคะเนี่ยเอาไว้ ulti จะกลับมาจุดนะคะ ตีธรรมดานะคะ ประมาณนี้นะคะมาดู skill หนึ่ง skill หนึ่ง
既领天命之名，
นี่นะคะ
必行天命之事。
ตอนนี้จะมี stack อันนั้นด้วยนะมาดู skill สองนะคะ
朔金为刃，奇气通灵，来。
โอ้เป็นเสือขวัญ มี stack เต็มค่ะ stack ขีดล่างเต็มแล้ว
紫气干心，哎，千里破冰。
นะคะ แล้วก็มาดู skill ulti นะคะ ulti ของเขาจะเป็น โดดกลับมาตรงจุดนะคะ เห็นจุดตรงนี้ไหมคะที่นางเคยเดินผ่านนะมันจะมีจุดอยู่นะคะ กด ulti จะกลับไปที่จุดนั้นค่ะ นี่ค่ะ
捷足先登，快你一步！
โอ้ นะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ ตัวละครตัวนี้ก็
我有一宝剑，
ถามว่าสวยไหมก็เฉยๆนะสำหรับแพทอะ
照人如照水，
ดูดิอันนี้ก็มันปาดธรรมดาธรรมดา
千里，点破愁云。
แต่มันจะมาสวยตรงอุ๊ย ดาบมีแสงเหรอ มันจะมาสวยตรงเก็บ passive อะค่ะ มันเล่นยังไงนะตัวเนี้ย หนึ่งสองปลาตีแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ นะคะ
哎，
เท่อยู่นะ แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
此一时，彼一时。
แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวลองปิด ปิด cooldown นะคะปิด cooldown
别人靠运气，本人靠实力。
เราจะทำยังไงหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเข้าไปแล้วก็สองปะ หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็ มันต้องเก็บ stack สองเข้านะถึงจะอันนี้ได้ใช่ปะ โอเคต้องแบบนี้นะคะ
星河在天，
แบบนี้
曾照少时心
ปึ๊บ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 นี่โดดกลับแบบนี้ค่ะ มันก็ป้าแพทเล่นไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยช่ำนะคะตัวเนี้ยมันสับสนอยู่นะคะ มาดูเอฟเฟกต์ warp กลับบ้านกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้เล่นกับเสือ อ๋อแล้วเสือมันเต้นแล้วเสือหรือหมาเอาดีๆสิเนี่ยนะมันดูเต้นนะดูแบบพิทบูปะเนี่ย เน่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  เน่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  มันดูงึกงักงักอะ มันดูงึกงักมันตลกอะเหมือนจะเท่นะคะแต่ดูตลกอะ ทำไมป้าแพทตลกก็ไม่รู้อะฉันตลกก็จะเท่ก็เท่แต่ฉันตลกนะคะ โอเคปิดไมค์เล่นดีซิเป็นยังไง
先礼后兵，来，白虹千玉，哈，奇气通灵，来，紫电冲霄，哈，捷足先登，快你一步，哎，来而不往非礼也，朔金为刃。呵。
啊！明锐气，定山海。
มาแล้วนะคะ skin ตัวต่อไปที่เราจะมาลองเล่นดูก็คือนางเย้าเย้าแล้วเย้าอีกนะที่ชื่อเย้าปะเนี่ยเย้าเย้าสักอย่างเลยนะ <laughs> ก็เทคนิคเดิมนะคะถ้าอยากรู้ชื่อใครตัวละครตัวไหนก็ไปกดบวกที่ map แล้วก็ติ๊กที่รูปไอคอนตัวนั้นนะคะมันจะอ่านชื่อให้นะคะ ก็ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ skin จะเป็นยังไงนะจ๊ะนางเย้าเนาะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะมาแล้วนะคะกับน้อง support ขี่คอของเรานั่นเองนะคะแพทไม่รู้ชื่อมันหรอกจริงๆอะแต่ถ้าอยากรู้ชื่อก็สามารถกดเข้ามาเหมือนเดิมค่ะกดบวกค่ะแล้วก็ตรงแผนที่นะแล้วก็กดติ๊กค่ะ
保护我方，摇。
เย้าไอ้เมื่อกี้เย้าอันนี้เย้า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  เอาละเอาละ นางดีนะนางมีนางกุ้งกิ้งบินรอบตัวเลยนะนางก็ฉ่ำนะว่าไม่ได้นะคะ skin เนี้ยราคาถูกกว่า skin ตะกี้นะคะก็อย่างที่แพทพูดแหละคลิปหนึ่งจะมีตัวละครราคาถูกกับราคาแพงนะคะ ผสมปนเปกันไปนะคะมาดูกันก่อนนะคะ skill หนึ่งนางเป็นยังไงนะคะนี่ ปล่อยนอนกวางแบบ เนี่ยแบบชัดๆนะ
安心。
老神木年龄很大，
เชิดเชิดขวิดขวิดอ๋อขวิดเหรอ
他会指引我们归家。
โดดใส่เหรอ อ๋อ พุ่งชนนะคะ นี่คือ skill หนึ่ง
我来找你啦！
อุ๊ย โดนหลายทีมากเลยอะ
去吧，苍云。
ขวิดค่ะขวิด skill หนึ่งนะคะ สวยนะ สวยนะ เพราะว่า skin ธรรมดานางอะเป็นแค่ลูกกลมๆโง่ๆอะแต่นี่เป็นลูกกวางอะน้องกวางน้องแงงอะเออ นี่ค่ะ ดู skill สองบ้างดีกว่านะคะ skill สอง โอ้น้องกวางบินหูบินเหมือนปลาเลยอะนี่กวางหรือปลาหรือปลาวะเอ้ยปลาปะ
万千山，月万水。
ช่วยดูหน่อยสิเร็วปลาหรือเปล่า มองไม่ชัดอะปลาปะ
无成行，随念而动。
ปลาปลา ปลาค่ะปลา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  ปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาแบบยั่วๆเออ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 เลิศมีกวางแล้วมีปลาคือช่ำจินตนาการล้ำเลิศนะคะ ส่วน ulti ของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขี่คอนะคะ
行于山海中，
บร เนี่ย
处处皆相逢。
ขี่คอ ปา skill เปิด map ด้วยนะคะปา skill เนี่ย ไม่ได้มีอะไรค่ะเนี่ยแค่นี้เองค่ะ แต่นางสวยนะน้ำดูน้ำดูวงน้ำนะดูวงน้ำนะ วงน้ำสวยมากชัดมากแล้วแบบขี่คอใครแล้วเขามีวงแบบนี้หรอ อย่างตึงเลยแบบโอ้โหอย่างสวยอะแบบโอ้โห สวยมากไอ้ลูกน้ำนี่สวยมากแต่ทำไมนางขี่คอมันชัดจังวะ อุ้ยเราสามารถกดเดินเพื่อหันได้ อ๋อหันไม่หันหน้ามาแล้วเอาหันหน้ามาลูกเออเออ อ๋อเดินเองไม่ได้แต่หันได้นี่ไงหันทิศทางได้ค่ะฉับๆนะกดทิศทางก็หันได้เออแต่ทำไมนาง เห็นชัดจังเลยนางไม่เป็นวิญญาณเหรอวะ
万丈深渊，
เนี่ย
剪不断人心相连。
นางไม่เป็นวิญญาณเหรออ๋อเป็นอยู่เนาะไม่เป็นนี่แค่เรืองแสงอะ เออขี่คอเขาช่ำโอ้โห ไอตัวข้างล่างนี่มองแหงนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตาบอดบอกเลยอะไรอะ อะไรดำๆอะ อย่าแหงนมองขึ้นมานะเออ เสียภาคนะคะอย่างแหงนมองขึ้นมานะ อย่างเงยหน้ามองนะอะไรอย่างเงี้ยเออเสียงภาคไทยมาแล้ว อุ้ยทำไมเราคิดแล้วเราขำจังเลยอะโอเคเราไปพูดออกมาได้ก่อนนะคะบางทีอะอันเดไม่พูดกันว่า มาดูเอฟเฟกต์ warp นะคะมีเอฟเฟกต์ warp หรือเปล่านะคะตัวนี้นะคะมาดูกันเลย
万类同源，你我
โอเคไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะคะปามาดู
皆在其间。
skill แบบ เงียบๆปิดไมค์ดีกว่านะคะ
千山，月万水。瞧，总有带风时。别担心，老神木年岁很大，他会指引我们归家。
โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปทั้ง2ตัวนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนแน่นอนค่ะ แน่นอนชอบตัวของแพงนะคะ ก็คือตัวเย้านะคะ ไม่ใช่เหยาอันนี้เหยาปะหรือเย้าโอ้ยช่างเถอะโอ้ยสระเอาสระเอาที่ฉันงงมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าเป็น skin ตัวละครไหนก็รอลุ้นกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ด้วย Super Thanks ก็มีฝากกดด้วยนะคะ ถ้าชอบมากๆนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะใครอยากซื้อของ Shopee ฝากกดลิงก์ป้าแพทด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม บาย